สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับครับคลิปนี้ตอง8จะพามาฟังปัจจัยหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับหัวมันสำปะหลังของเรา แต่จะไม่เกี่ยวข้องกับขนาดของหัวและก็ลักษณะของหัวมันนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังเกือบทุกๆคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันสำปะหลังนั้นเป็นพืชที่ไม่จำกัดอายุการเก็บเกี่ยว แต่ควรเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่ออายุครบ 8 เดือน แต่ก็ไม่ควรเกิน 12 เดือนนะครับ เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่าการกำหนดราคาขึ้นลงและผลกำไรที่เกษตรกรจะได้จากการทำมันสำปะหลังนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งนี้นะครับ ก็คือความเข้มข้นของแป้ง หรือที่เราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ใช่ครับคลิปนี้นะครับตอง8จะมาพูดถึงปัจจัยหลักที่สำคัญที่จะทำให้มันสำปะหลังของเรา ให้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ดี และไม่ลดลงในขณะที่เราทำการขุดถอนหรือว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ ปัจจัยหลักๆนั้นมันก็มีอยู่ด้วยกันหลายข้อนะครับ แต่ตอง8นั้นจะมา พูดเพียงแค่ 5 ข้อสำคัญเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปัจจัยแรกนะครับ ที่จะทำให้แป้งในหัวมันสำปะหลังของเรานั้น ดีและไม่ลดลงในกรณีที่เราขุดถอนหรือว่า เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็คือสายพันธุ์นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า มันสำปะหลังทั่วโลกนั้นมันมีทั้งหมดประมาณ 150 กว่าสายพันธุ์นะครับ ซึ่งแต่ละลักษณะสายพันธุ์นั้นก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับในประเทศไทยเรานั้นนะครับ มีมันสำปะหลังที่ปลูกทั่วไปเกือบทั่วทุกภูมิภาคนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือสายพันธุ์ชนิดหวานที่กินได้นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือสายพันธุ์ชนิดขมนะครับ ก็คือกลุ่มนี้จะให้แป้งนะครับ ในส่วนกลุ่มที่ 3 ก็คือสายพันธุ์ที่ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ในส่วนของสายพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ แต่ละสายพันธุ์นั้นมันก็จะมีการให้ความเข้มข้นของแป้งในหัวนั้นไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่นั้นก็มักจะคำนึงถึงเปอร์เซ็นต์แป้งนั้นน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไปคำนึงถึงสายพันธุ์ที่ให้ความดก แล้วก็สายพันธุ์ที่ให้น้ำหนักดีนะครับ เพราะว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าในปัจจุบันนั้นโรงรับซื้อหรือว่าโรงแป้งนะครับ บางพื้นที่บางเขตจังหวัดนั้นมันก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีมากพอที่จะรองรับผลผลิตของมันสำปะหลังนะครับ เมื่อไม่มีโรงแป้งรับซื้อหัวมันสำปะหลังนะครับ ที่จะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็เลยจะ หันนำเอาผลผลิต หรือว่าหัวมันสำปะหลังนะครับ ไปขายลาน ซึ่งทางลานรับซื้อมันสำปะหลังนั้นก็จะซื้อในรูปแบบของมันรวมตีราคาให้รวมนะครับ โดยที่ ไม่วัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ดังนั้นนะครับเกษตรกรที่เพิ่งทำการปลูกมันสำปะหลังนะครับ โดยเฉพาะ ในพื้นที่ที่นานะครับ ก็จะเน้นไปที่สายพันธุ์ที่ให้หัวดก และ การให้หัวที่เร็วนะครับ ก็เลยลืมเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งไปนะครับ และต่อไปนี้ก็คือสายพันธุ์ที่ให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูง และยืนหนึ่งเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งมาตลอดนะครับ หากทำการขุดถอนที่อายุมากกว่า 8 เดือนขึ้นไปเท่าๆกันนะครับ อันดับ 1 ก็คือห้วยบงนะครับ อันดับ 2 ก็คือเกษตรศาสตร์ต่างๆนะครับ อันดับ 3 เขียวปลดหนี้นะครับ และระยอง 90 นะครับ รองลงมาก็คือพวกสายพันธุ์ระยองต่างๆนะครับ และปัจจัยข้อที่ 2 ที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้แป้งในหัวมันสำปะหลังของเรานั้น ดีและไม่ลดลงในขณะที่เรากำลังทำการขุดถอน ก็คือฤดูกาลนะครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวของมันสำปะหลังนั้นนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ฤดูตามความเป็นจริงนะครับ ก็คือ 1 ช่วงฤดูแล้ง และ 2 ช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงฤดูแล้งนะครับ ก็คือช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคมนะครับ ในส่วนช่วงที่ 2 ก็คือฤดูฝนก็คือตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนจนถึงตุลาคมนะครับ หากว่าเกษตรกรคำนึงถึงฤดูการเก็บเกี่ยว พร้อมไปกับสายพันธุ์นะครับ ก็ยิ่งจะทำให้เกษตรกรนะครับ มีโอกาสที่จะได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงและไม่ลดลงนะครับ ในขณะที่เราทำการขุดถอนนะครับ แล้วถามว่าควรทำการขุดถอนในช่วงเวลาใดถึงจะเหมาะที่สุดนะครับ ควรเลือกการขุดถอนในช่วงฤดูแล้งเต็มตัวนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคมนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ความชื้นในดินนั้นเริ่มที่จะลดน้อยลงนะครับ ต้นมันสำปะหลังของเรานั้นก็จะหยุดความเจริญเติบโตนะครับ มันจะเริ่มทำการทิ้งใบนะครับ การดูดน้ำจากดินและอากาศเข้ามา ก็ทำได้น้อยลงนะครับ จึงทำให้น้ำในหัวของมันสำปะหลังเรานั้นก็น้อยลงไปด้วย ก็จะทำให้เหลือแค่แป้ง หรือว่าจะทำให้มีเปอร์เซ็นต์แป้งในหัวมันที่สูงและดีขึ้นนะครับ ในส่วนข้อที่3นะครับ ปัจจัยข้อที่ 3 ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งในหัวมันสำปะหลังของเรานั้น ยังคงอยู่และไม่ลดลงนะครับ ในขณะที่เราทำการขุดถอนนะครับ ก็คืออายุของการเก็บเกี่ยว ข้อนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับ เพราะทุกวันนี้นะครับ เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับทำตามข้อนี้ได้เป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะอาจจะด้วยสาเหตุหลายประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเรื่องการเงินนะครับ สภาพอากาศที่แปรปรวน หรือว่าการขุดถอนหนีน้ำนะครับ จึงต้องรีบถอนขุดมันออก เมื่อขุดมันสำปะหลังในช่วงเวลาที่เร็วขึ้นนะครับ โดยที่อายุของมันเรานะครับ ยังไม่ถึงระยะเวลาในการสร้างแป้งนะครับ หรือว่ายังไม่ถึงอายุ 8 เดือนนะครับ อายุของการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังที่ดีนั้น และเหมาะสมที่สุดนะครับ ในทุกๆสายพันธุ์ ก็คือตั้งแต่อายุ 8 เดือนเป็นต้นไป แต่ไม่ควรเกิน 12 เดือนนะครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยให้ครบ 12 เดือนมันก็จะครบขวบเดือนพอดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะขุดถอนสายพันธุ์ต่างกันก็ตาม แต่ถ้าหากว่าขุดถอนในช่วงอายุที่เท่ากันนะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่ไม่แตกต่างกันมากนักอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดนะครับ ต้องการที่จะนำมันสำปะหลังไว้ค้างปี หรือว่าเอาไว้เกิน 12 เดือนไปแล้วนะครับ ถึงแม้มันจะมีหัวขนาดใหญ่หรือว่าได้น้ำหนักนะครับ แต่มันจะตรงกันข้ามนะครับกับเปอร์เซ็นต์แป้ง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนั้นมันก็ไม่ได้ขยายหรือว่าเพิ่มตามขนาดของหัวมันเลยนะครับ เพราะว่าหัวมันหรือว่าใจกลางของมันสำปะหลังของเรานั้นมันเริ่มจะฝ่อนะครับ เมื่อฝ่อก็จะมีน้ำมากขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งในหัวของเรานั้นลดลง และมีโอกาสเน่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ และปัจจัยข้อที่4นะครับ ที่จะทำให้แป้งในหัวมันสำปะหลังของเรานั้นไม่ลดลง และมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีในขณะที่เราเริ่มทำการขุดถอนนะครับ ก็คือ ระยะเวลาในการขนส่ง ในส่วนของข้อนี้นะครับ อาจจะไม่เกี่ยวข้องมากนักนะครับ ในเรื่องของแป้งในหัวมันนะครับ เพราะบางสายพันธุ์นะครับ ยิ่งแห้งเปอร์เซ็นต์แป้งยิ่งดีนะครับ จากประสบการณ์การขุดถอนของตอง8นะครับ อย่างเช่นสายพันธุ์81 หรือว่าที่เราเรียกว่าระยอง72นะครับ แต่มันจะเข้าไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปถึงน้ำหนักของหัวมันด้วยนะครับ คือระยะเวลาในการขนส่งที่ควรทำก็คือ ควรที่จะไม่เกิน 2 วันนับตั้งแต่ที่เรานำหัวมันขึ้นรถนะครับ เพราะอะไรนะครับ ถึงควรที่จะเก็บไว้ได้ไม่เกิน 2 วัน ก็เพราะว่าเมื่อนำหัวมันขึ้นรถแล้วนะครับ มันจะเกิดการทับถมของหัวมันที่อยู่บนรถนะครับ มันจะทำให้หัวมันบนรถนั้น เกิดความร้อนความอบอ้าวขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิดการบ่มของหัวมันไปในตัว จนทำให้หัวมันนั้นระเหยน้ำออกมานะครับ หรือว่าคายน้ำออกมานะครับ จนทำให้มีน้ำหนักของหัวมันสำปะหลังที่อยู่บนรถนั้นลดลงนะครับ แต่ถ้าจะเกี่ยวข้องกับเปอร์เซ็นต์แป้งในหัวก็คือ ความร้อนที่อยู่บนรถที่หัวมันทับถมกันนั้นนะครับ มันจะทำให้หัวมันเราเน่านะครับ ถ้าหากว่าเก็บไว้นานเกิน 2 วันนะครับ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเกิดการเน่าอยู่แล้วเพียงน้อยนิด ในบริเวณไร่นะครับ แล้วเราเอาขึ้นรถนะครับ ก็จะทำให้ลุกลามไปทั่ว จนทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งในหัวมันของเรานั้น ลดลงนะครับ และในส่วนของข้อสุดท้ายปัจจัยสุดท้ายนะครับ ที่จะทำให้แป้งในหัวมันสำปะหลังของเรานั้น มีปริมาณที่ดีและไม่ลดลงในขณะที่เราทำการขุดถอนเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็คือ ระยะเวลาการตัดต้นของมันสำปะหลังของเรา ก่อนที่เราจะขุดจะถอนนะครับ ในส่วนของข้อนี้นะครับตอง8นั้นได้ทำคลิปนำเสนอไปแล้วนะครับว่าควรตัดต้นมันสำปะหลังก่อนทำการขุดถอนกี่วันถึงจะดีนะครับ เพราะอะไร ซึ่งมันก็มีทั้งเหตุและผลอยู่ในคลิปนั้นแล้วนะครับ แต่ตอง8ก็จะมาพูดให้ฟังคร่าวๆอีกครั้งนะครับ เผื่อบางท่านนะครับหาคลิปนั้นไม่พบนะครับ ระยะเวลาในการตัดต้นเพื่อที่จะทำการขุดถอนนั้น ระยะเวลาอาจจะไม่แน่นอนนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ห้ามให้ต้นใหม่หรือยอดใหม่งอกออกมาเด็ดขาด เพราะว่าเมื่อยอดใหม่นั้นงอกออกมานะครับ มันก็จะต้องการอาหารนะครับ คราวนี้นะครับ ต้นใหม่หรือว่ายอดใหม่มันก็จะดึงเอาอาหาร และอาหารที่อยู่ในหัวมันก็คือแป้งจากหัวมันสำปะหลังของเรานั่นเองนะครับ มันจะเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ มันก็จะทำให้แป้งในหัวมันสำปะหลังของเรานั้นลดลงนะครับ จนทำให้หัวมีโอกาสที่จะฝ่อไส้กลวงนะครับ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อน้ำหนักของหัวได้อีกด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่ท่านใดนะครับ ทำได้ตาม 5 ปัจจัยนี้แล้วนะครับ รับรองนะครับว่าแป้งหรือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งในหัวมันสำปะหลังของเรานั้นจะดีและจะไม่ลดไปจากที่มีอยู่ในกรณีที่เราทำการขุดถอนหรือว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ และมันก็จะยังช่วย สนับสนุนให้ราคาต่อกิโลกรัมของมันสำปะหลังของเรานั้นดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะอย่าลืมนะครับว่า ราคามันสำปะหลังต่อกิโลกรัมนั้นนะครับ มันจะขึ้นลงตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าหากว่าเราไปขายที่ บริษัทโรงแป้งที่เขาวัดเปอร์เซ็นต์นะครับ และไอ้เปอร์เซ็นต์แป้งนี้แหละครับนะที่จะเป็นกำไรให้กับเจ้าของไร่ได้รับเต็มๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบ่งส่วนต่างให้กับ ค่าขนส่งหรือว่าค่าแรงงานนะครับ เพราะส่วนของค่าขนส่งกับค่าแรงงานนั้นนะครับ เขาจะคิดค่าแรงจากน้ำหนักต่อตันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหากมีน้ำหนักเยอะนะครับ ค่าแรงของคนงานก็จะสูง และค่าบรรทุกไปส่งก็จะสูงเช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับเกษตรกรก็ ต้องลองมองดูตรงที่เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ เน้นเปอร์เซ็นต์แป้งเป็นสำคัญนะครับ ถ้าหากอยากได้กำไรหรือว่าได้เม็ดเงินเข้ากระเป๋า โดยที่ไม่ต้องไปแบ่งส่วนต่างให้กับคนอื่นนะครับ ครับทั้งหมดนี้ที่ตอง8ได้ยกมาให้ฟังก็คือปัจจัยที่จะมีผลทำให้ แป้งในหัวมันสำปะหลังของเราดีและไม่ลดลงในขณะที่เราทำการขุดถอนหรือว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีอีกหลายปัจจัยนะครับ ที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์แป้ง ในหัวมันสำปะหลังของเราในช่วงเวลาที่เราขุดถอนนั้น ไม่ลดลงและดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลนะครับ ฉีดปุ๋ยทางใบ ใส่ปุ๋ยทางดิน ด้วยความสม่ำเสมอนะครับ และรวมถึงคุณภาพของดินที่เราปลูกนะครับ หรือว่าราคาของมันสำปะหลังที่ทางโรงมันแป้งหรือโรงแป้งนะครับ ได้กำหนดในช่วงขณะนั้นนะครับ ครับตอง8ก็หวังนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง ที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปของตอง8นะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเอง คลิปนี้สวัสดีครับ